คือจริงๆเขา3คนก็ตามพี่อะครับพี่ชายคนโตก็เล่นก่อนตอนแรกก็นึกว่าเล่นเพื่อสนุกตอนเย็นรอเพื่อคุณพ่อคุณแม่มารับแค่นั้นเองครับแต่ทีนี้พวกเขาชอบ พ่อแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ครับตามเชียร์ตลอดครับไม่ต้องห่วงแบบมีพี่น้องอยู่ก็ดูแลกันช่วยกันอะไรเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็วันแข่งถึงจะไปครั้งหนึ่งอะไรที่ปั๊มเขาจะดูแลน้องๆอะไรเองนะครับไปซ้อมไปอะไรเขาจะรายงานอะไรหมดตลอดก็ตอนแรกก็ คือมันยังไงมันก็พูดไม่ออกกันนะอยู่ๆแล้วก็มาอยู่แล้วก็ได้ลงทั้งสามคนเลยเนี่ยครับก็ภูมิใจอะครับภูมิใจ
อะฮะ
ก็หายเหนื่อย <chuckles>
ดีใจที่เห็นน้องๆอะลูกๆได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาก็มีความสุขอะได้ทำตามฝันของเขา
อืม
เพราะเขาก็ตั้งความหวังกันไว้ว่าสักวันหนึ่งต้องได้เล่นในลีกสูงสุดด้วยกันทั้ง3 คนพี่น้องเขามีคุยกันตั้งความหวังกันไว้อยู่แล้ว
ได้เล่นด้วยกัน
แล้วในวันหนึ่งมันก็เป็นจริงอะค่ะแล้วก็เห็นลูกมีความสุขแม่ก็โอเคอะเนาะจริงๆแล้วก็คือแบบอยากให้ลูกมีความสุขในสิ่งที่ได้ทำได้หวังได้ตั้งใจกันมาตลอดเพราะเขาก็ตั้งใจซ้อมอะไรกันมาตลอดอะค่ะ
ก็ทำให้เต็มที่
ใช่
ถึงเขาไม่ได้เล่นตัวของโรงเรียนใช่ไหมครับแต่เขาก็อยากจะเล่นแต่ทีนี้ว่ามัน สมัยเมื่อก่อนนี่มันเขาจะไปดึง ตัวใหญ่ๆเก่งๆในเนี้ยต่างจังหวัดมา ก็ถามเขาบอกว่าจะเล่นหรือเปล่าคือเขาบอกว่าเขาอยากเล่นเล่นก็โอเคก็เมื่อโรงเรียนเล่นไม่ได้ ก็ต้อง พาออกไปสมัคร ข้างนอกอะครับก็เรียนไปเล่นไปทั่วเขาก็ไม่เบื่ออะไรอย่างเนี้ยฮะเพราะนั้นถ้าเราตรงนู้นไม่ได้ก็ต้องฝึกตัวเอง
ก็ด้วยความรักลูก อันแรกเลยใช่ไหมรักลูกแล้วก็บอกว่าลูกรักอะไรอยากทำอะไรก็สนับสนุนให้เต็มที่ตามกำลังที่เราทำได้นะคะในสิ่งที่เราพอทำได้เอาความคิดของลูกเป็นที่ตั้งก่อนที่สำคัญเนาะถามลูกอะค่ะว่าถ้าแบบไม่ได้เล่นที่โรงเรียนแล้วยังอยากเล่นต่อไหมคือถ้าไม่เล่นแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะก็บอกลูกว่าเส้นทางชีวิตมันมีหลายหลายเส้นให้เลือกเดินนะลูกมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้เขาก็บอกเขายังอยากเล่นบอลต่ออะไรเงี้ยก็บอกลูกว่าในณขณะนั้นอะช่วงที่เราเด็กอะความแข็งแกร่งหรือความอดทนอะไรอะเราก็อาจจะยังสู้เด็กที่เขาคัดเข้ามาไม่ได้เนื่องจากเราเป็น
<chuckles> ก็
เด็กบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็ถ้าอยากเล่นจริงๆก็เดี๋ยวเราก็ไปหา academy ฝึกกันเพราะเราอะไม่ได้มีพรสวรรค์เราก็ต้องใช้พรแสวงเนาะ ก็ไปเรียนเอาก็โชคดีว่าได้เจอ academy ที่ดีๆก็แล้วด้วยความที่น้องก็ตั้งใจด้วยเขาไม่ท้ออะค่ะว่าอย่างน้อยก็ได้สุขภาพและอย่างหนึ่งแม่ก็คิดว่าอย่างนั้น
เขา
ค่ะ
เขาชอบอะครับถ้าเขาบอกว่าไม่อยากเล่นนี่ก็โอเค
จริงๆฝันนะพูดคุยกันตลอดในครอบครัวกับพี่ไปก็เหมือนกันว่าโอ้สักวันหนึ่งถ้าเกิดได้อยู่ด้วยกันเนาะทั้ง3คนนะแบบมัน
อืม ถ้าเขายังเล่นบอลอยู่
คงจะดีอะนะจริงๆนั่นก็หวังกันตลอดแต่ก็ดูว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็อดทนสู้กันต่อไปเนาะ
คือความโชคดีเขาจริงๆตั้งแต่เรียนแรกแล้วพี่ปั๊มก็จะมาตามกันแต่ที่ว่าจังหวะตรงนั้นมัน ยังคุยกันไม่ลงตัวอะไรเนี่ยโชแปงก็ยังฟื้นตัวอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ไปนะฮะก็ป้าแปงคนเดียวพอเรียนสองทีนี้เขาสมบูรณ์ทางนี้ติดต่อไปพอดีก็เขาก็ ก็ไม่คิดว่าจะได้ลงแบบน่าจะเป็นนักเหนือสำรองอะไรอย่างเนี้ยครับแต่บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็คือเราได้มาเล่นตรงนี้แล้วก็ฝึกให้เก่งอะไรเนี่ยครับไม่ท้ออะไรเนี่ยฮะ
ก็แบบว่ารอจังหวะชีวิตอะเนาะจังหวะมันได้พอดีอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะ ตอนเจอก็ลง3คน ก็ดูแล้วก็บางทีก็ดีใจแล้วก็บางทีก็โศกลั่นกัน เจอแล้วเจอทีมใหญ่ด้วยนะนั่นก็
แมตช์ที่ลงกันพร้อมกัน3คน
ก็สู้เต็มที่
ก็เป็นนักกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ประถมอย่างเงี้ยครับก็เรียนกรุงเทพคริสเตียนกันมาพอดีว่าได้เป็นนักกีฬาฟุตบอลก็เล่นมาตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยธรรมศาสตร์ก็เข้าโควต้านักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏว่าเจ็บตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้วล่ะนะครับก็เป็นเจ็บบริเวณหลังแล้วมันก็เรื้อรังไม่หายสักทีเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเรียนจบมหาลัยปุ๊บก็เลยเลิกเล่นนะครับแล้วก็มาทำงานทั่วไป จริงก็เสียดายครับก็เสียดายมากอยู่แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ภูมิใจกับน้องๆนั่นแหละว่าเขาก็เหมือนทำตามความฝันให้เราอยู่อะเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็อยากเป็นนักบอลอาชีพกันทั้ง4คนเล่นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านเราก็จะมีผมก็จะเล่นเป็นกองหน้าเนาะไอ้แฝดก็จะเล่นเป็นกองหลังแล้วก็ปั๊มเล่นเป็นโกเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้เล่นทีมเดียวกันมันต้องเท่มากแน่ๆอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายทุกครั้งที่ไปเชียร์น้องๆอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบอยากลงไปเล่นเองมันก็เป็นยุคที่คนที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็จะเป็นคนที่เราเคยเจอกันมาตอนบอลนักเรียนทั้งนั้นเนาะพวกเจชนาธิปตั้มธนบูรณ์ก็จริงๆเจอกันมาตั้งแต่บอลนักเรียนละก็เจอกันแข่งกันมาตลอดผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทุกวันนี้เจอหน้าก็ทักทายกันอยู่นะครับก็เลยรู้สึกเสียดายเหมือนกัน จริงๆเราฝันด้วยกันมากกว่าครับคือทุกคนก็เป็นฝันของตัวเองอะเนาะแค่เรามาเชื่อมกันตรงที่ว่าเราอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันแค่นั้นแหละจริงๆถามว่าฝากฝันไหมก็ไม่ได้ฝากต่างคนต่างก็ฝันของตัวเองแต่ว่าทุกวันนี้เหมือนน้องทำฝันให้เราอยู่ด้วยมากกว่าอีกทางหนึ่งก็แต่ละคนก็อยากเป็นนักบอลอาชีพกันอยู่แล้วเพราะงั้นก็ถือว่าทุกวันนี้ไปดูน้องเล่นก็เหมือนเห็นเราเล่นไปด้วย <laughs> เราก็ส่งใจไปด้วยบางจังหวะแล้วก็แบบทำอย่างนู้นสิทำอย่างนี้สิอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องๆกำลังทำตามความฝันให้เราอยู่
เอาจริงๆแม่ก็ยังดูบอลไม่ค่อยเป็นนะเนาะแต่ก็พอผลออกมาจะดีหรือไม่ดีก็จะบอกว่าลูกทำดีที่สุดแล้วฟุตบอลก็เล่นกันเป็นทีมอะเนาะทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วอะค่ะก็จะปลอบใจลูกอย่างนั้นก็สู้ต่อไปทำให้เต็มที่ต่อไปน้องก็จะถามว่าแมตช์นี้เล่นเป็นยังไงเวลากลับบ้านกินข้าวกันบอกวันนี้เขาเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเออก็โอเคแล้วนะอะไรเงี้ยก็ถามพี่ไปพี่ไปก็จะบอกอะไรกันอย่างนี้คุณพ่อก็จะบอกว่าโอเคตรงนั้นต้องมีอะไรต้องปรับปรุงกันบ้างแล้วก็คุยกันไปแต่ว่าให้มองไปข้างหน้าที่มันจบละแมตช์นั้นมันจบละ
เป็นไงมั่ง เออเป็นไงมั่งอะไรเงี้ย
ผิดหวังเสียใจก็จบแล้วมองไปข้างหน้าดีกว่าแมตช์ต่อไปมันยังมียังไงก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดต้องช่วยทีมอ่ะ
ใช่
ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายอวย <laughs> น้องน้องมากกว่าครับคือบ้านเราจะเป็นเหมือนสายให้กำลังใจกันมากกว่าเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราแนะนำไม่ค่อยได้เพราะว่าเราเล่นคนละตำแหน่งด้วยแล้วก็ปัจจุบันเราก็ไม่รู้ว่าเวลาโค้ชคุยกันคำสั่งที่สั่งก่อนจะลงไปเล่นมันเป็นยังไงเนี่ยเราก็เลยจะไม่ได้วิจารณ์หรือไม่ได้แนะนำอะไรมากส่วนปั๊มนี่ยิ่งแนะนำไม่ได้เลยเพราะปั๊มเป็นโกเนาะก็จะรู้สึกว่าเราเป็นสายให้กำลังใจมากกว่าก็เยี่ยมอยู่แล้วไอ้ลูกที่เข้ามันก็รับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยฮะส่วนแฝดก็เราก็เชียร์ให้ยิงเข้ากันเรื่อยๆเป็นสายให้กำลังใจแบบลูก corner เนี่ยขึ้นไปแล้วก็รอแบบโหม่งให้ได้สักลูกอะไรเงี้ยครับจะเป็นสายให้กำลังใจมากกว่า
ลักษณะก็คือต้องดูที่ลูกก่อนนะครับดูที่ตัวเขาว่าเขา ชอบไหม เขาอยากจะฝึกฝนตัวเองไหมถ้าเขาบอกว่าโอเคเขาชอบ เราฐานะพ่อหรือว่าคุณแม่เนี่ยก็ต้องสนับสนุนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องมีเวลากับเขานะครับอย่าคือลักษณะว่าโอ้ยอย่าเล่นเลยอะไรอย่างนี้เลยมันเหนื่อยมันต้องไปตื่นนั่นนะมาก็ดูอยู่ที่เขาอะครับอย่าไปขัดเขาเดี๋ยวถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเขาบอกเราเอง แต่ในเมื่อเขาจะเอานี่ คือ ไปให้สุดอะครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย <laughs> ท้อไม่ท้อแต่คือไม่ถอยสำคัญที่ลูกอะถ้าลูกเราสู้พ่อแม่ก็พร้อมจะสู้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอขยันฝึกซ้อมมีระเบียบมีวินัยแล้วก็สักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราอะแม่เชื่อว่าเราทำมาขนาดเนี้ยสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราอะแค่รอวันรอวันฟ้าเปิดแค่นั้นอะ จะบอกทุกคนว่าอย่างนี้เพราะว่ามีคนก็ จะมาถามคุณแม่เยอะมากว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจมากครับนี่ถ้าไปค้น Facebook ผมถ่ายๆไปหน่อยช่วงที่แฝดติดU23ผมจะพิมพ์ยาวมาก พิมพ์ยาวเหมือนประวัติไอ้แฝดสองคนเลยไปไล่อ่านได้ก็จริงๆภูมิใจน้องมากโดยเฉพาะตั้มเนี่ยครับตั้มเป็นอีกคนที่ผมรู้สึกว่าถ้าภาษาฟุตบอลมันจะเรียกว่า underrate เนาะ underrate ก็คือถูกยกย่องต่ำกว่าความเป็นจริงอ่ะเพราะว่าอย่างบอลนักเรียนเนี่ยปั๊มเกิดพ.ศ. 2537 ทุกคนจะรู้ว่าปั๊มกับทีมปั๊มเนี่ยกรุงเทพคริสเตียนรุ่น 37 เนี่ยมันสุดในยุคนั้นละก็คือเป็นราชาบอลนักเรียนปั๊มเนี่ยถือว่าเป็นโกที่เก่งเก่งมากๆคนหนึ่งพอทุกคนมาถึงวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจกับน้องมากเพราะว่าน้องก็เหมือนแสดงให้คนในประเทศได้เห็นนะเนาะว่าเขามีความสามารถกันแล้วเราก็พยายามจะ สนับสนุนน้องในทุกๆทางที่ทำได้ครับ
แล้วก็ภูมิใจภูมิใจมากๆแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกัน3คนอยู่ในทีมเดียวกันแล้วได้ลงพร้อมกัน3คนด้วยอะไรนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากอ่ะ เพราะจริงๆก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงว่า
คาดไม่ถึง
ได้มาอยู่3คนในทีมเดียวกันก็ดีใจแล้วเนาะแต่ก็คิดว่าคงจะได้แบบผลัดกันลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ ได้ลงพร้อมกัน3คนอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดฝันไม่ได้นึกฝันจริงๆแต่ก็ฝันมาตลอดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นจริงขนาดนี้แล้วน้องเองน้องก็ภูมิใจที่แบบทำให้พ่อแม่ภูมิใจแม่ก็ภูมิใจในตัวเขาภูมิใจที่แบบได้ดูแลลูกให้เดินมาบนเส้นทางที่ถูกต้องมาตลอดนะเนาะถือว่าโชคดีอะที่แบบว่าลูกก็เดินตามฝันของตัวเองได้เดินตามเส้นทางนี้มาตลอดจนก็ถือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาฝันและตรงนี้นะคะ
ผมภูมิใจอะครับภูมิใจลูกทั้งหมดนะครับทุกคน ถึงที่สุดก็คือมาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับแล้วได้ลงเล่นด้วยแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ทำผลงานอะไรดีนะครับ